The Deck The Deck
ไปปิดท้ายช่วงแรกวันนี้กันที่ประกาศผลรางวัลสีสันอวอร์ดครั้งที่ 27 ค่ะพี่โก้
ครับผมก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นงานของคนวงการเพลง นะครับผมโดยนักร้องหนุ่มนะครับผมบีพีรพัฒน์นะครับก็คว้าไปถึง2รางวัลครับ1ก็คือศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมและ2อัลบั้มยอดเยี่ยมจากอัลบั้ม B3 นะครับ ขณะที่รางวัลศิลปินคู่หรือว่ากลุ่มยอดเยี่ยมนะครับก็ของวงเคสเซนโดนะครับจากเพลงอัลบั้มเพลงอัตตวิถีนะครับผม
ค่ะ
เพลงยอดเยี่ยมได้แก่เพลงเรื่องธรรมดาของศิลปินทีชัยเดชนะครับแล้วก็รางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมได้แก่เจมณฑลกีฬานะครับแล้วก็ 25 Hour นะฮะ ถูกไหมพี่ออกเสียงถูกไหม
อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
25 Hour
ใช่ไหมน้องเซน
ใช่ไหม
Hour ดีไหมคะ
Hour นะฮะ
แต่ก็น่ารักดีค่ะ
ซึ่งคุณบีกับคุณเจเนี่ยยอมรับว่าทำงานเพลงทุกวันนี้ทำยากนะคะ
ยากลงไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบว่าคือ
ดูออนไลน์ดูอะไรมันมีช่องทางเยอะ
ออนไลน์เอ้ย เยอะมาก
ว่าง่ายๆผลตอบแทนที่ศิลปินจะได้ก็ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนนะคะแต่ทั้งคู่ก็ยืนยันว่าจะทำงานเพลงกันต่อไป
ใช่ คือเป็นสิ่งที่เขารักและสิ่งที่เขาชอบเชิญฟังครับ
ค่ะฟังเสียงดูนะคะ
ก็ดีใจอะครับมันก็อย่างที่บอกอะมันก็เป็นกำลังใจให้เราอะครับ ในท่ามกลางที่มันอะไรที่มันแบบ ทุกวันนี้มันก็ยากขึ้นอะไรเงี้ย
มีท้อไหมเนี่ยวงการเพลงพี่
มีอยู่แล้ว <laughs> มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแต่เราก็ต้องคิดเหมือนที่เจพูดเราทำแบบ ทำเหมือนหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณตัวเราด้วยแล้วทำให้มันมีความสุขมาจากข้างในอะไรเงี้ย
เราตัดส่วนวงการเนี่ยทิ้งไป
ใช่เราไปคิดทีหลัง
เราไปคิดทีหลังเราคิดถึงการทำเพลง
ถูกต้อง
ทำงานที่เราชอบ
ต้องเดี๋ยวนี้ค่อยเลี้ยงตัวค่อนข้างยาก
ใช่ครับ
แต่ผมก็อยู่มา18 ปีแล้วนะ ผมมีอาชีพเดียวด้วย ผมไม่มีอาชีพอื่นเลย
แต่ก็อยู่อาชีพนี้ต่อ
แต่ก็ยากขึ้น <laughs> แต่ก็ยากขึ้น
เป็นไงคะเชียงใหม่คะ
พวกเราก็ เป็นกำลังใจนะฮะให้กับ กลุ่มนักร้องหรือว่าศิลปินที่จะสร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่ศีรษะของสาว